ครับ สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้จะพามาดูวิธีการเช็ค เกียร์ออโต้นะครับ TOYOTA Corolla รุ่น เอ อี หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ อาการของเกียร์คือกระตุกนะครับ ติดติดดับดับเวลาเข้าเกียร์ หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์ D นะครับ เวลาเข้านะครับ เวลาเข้าเกียร์นะครับ ให้สังเกตนะครับ ไฟ ที่หน้าปัดนะครับ จะมีอาการกระพริบนะครับ หรือ หรือติดติดดับดับนะครับ อาการนี้จะเจอบ่อยๆนะครับสำหรับรุ่นนี้ บางทีก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ เพราะว่า มันจะมีสวิตช์อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ที่ทำหน้าที่ ออกคำสั่งไปยังเกียร์ออโต้นะครับ บางครั้งก็ เวลาเข้าเกียร์แล้วรอให้เครื่องร้อนนะครับ ถึงจะออกตัวได้นะครับ เราจะพาไปดูโหมดสวิตช์นะครับ โหมดสวิตช์ตัวนี้อยู่ด้านหน้านะครับ วิธีสังเกตนะครับ ให้ เข้าเกียร์นะครับ แล้วเปิดฝากระโปรงนะครับ ให้ให้คนหนึ่งเข้าเกียร์อยู่ด้านในตัวรถนะครับ แล้วอีกคนหนึ่งก็มายืนดูข้างหน้านะ จะเห็นสวิตช์ตัวนี้นะครับ สวิตช์ตัวนี้มันจะโยก เคลื่อนไหวนะครับ ตามการโยกคันเกียร์นะครับ สวิตช์ตัวนี้ทำหน้าที่หลายอย่างนะครับ เป็นทั้งตัวสตาร์ทนะครับ เป็นทั้งคำสั่งเกียร์นะครับ จะอยู่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้จะอยู่ด้านล่าง อยู่ตรงตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งที่ชี้ตรงนั้นนะครับ อยู่ที่ปากนกนกพอดีนะครับ สวิตช์ตัวนี้ หาไม่ยากนะครับ ถ้าสังเกตด้านบนนะครับ ให้ดูตามลูกศรนะครับ ลูกศรอยู่ตรงนี้นะครับ เกียร์อยู่ตรงนี้ สายสลิงของเกียร์นะครับ จะโยงไปหาสวิตช์ตัวนี้นะครับ ลองไปดูใกล้ๆนะครับ ไฟส่องไปใกล้ๆนะครับ สังเกตลูกศรชี้นะครับ สวิตช์ตัวนี้นะครับ คือสวิตช์ที่เราจะถอดออกมาดูนะครับ สวิตช์ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ทำหน้าที่หลายอย่างนะครับ นี่นะครับ ด้านล่างนะครับ ให้ใช้ประแจเบอร์สิบนะครับ แล้วก็เบอร์สิบสองนะครับ ถอดได้เลยนะครับ ท่านที่มีเครื่องมือนะครับ นี่นะครับถอดออกมาแล้วนะครับจะเป็นตัวแบบนี้นะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับจะมีน็อต อยู่หกตัวนะครับลูกศรชี้นะครับใช้ ไขควงแฉกนะครับถอดได้เลยนะครับ ถอดออกมาแล้วจะเป็นรูปร่างอย่างนี้นะครับ ตรงลูกศรชี้นะครับคือตัวแกนหมุนนะครับตัวนี้จะขยับไปขยับมานะครับ ให้สังเกตนะครับถ้า ขยับไปที่ตัว P นะครับตัวนี้จะสตาร์ทได้นะครับ ตัว P และตัว N เท่านั้นที่จะสตาร์ทได้นะครับ นี่แหละครับวงจรนะครับให้สังเกตนะครับ มันจะมีไฟส่งไปที่ C อี ซี ยู นะครับของเกียร์นะครับถ้าสวิตช์ตัวนี้เสียนะครับเกียร์ไม่ทำงานนะครับหรือติดติดขัดขัดนะครับ ให้สังเกตลูกศรสีน้ำเงินนะครับนั่นแหละครับตรงจุดนี้แหละครับเป็นคราบสกปรกนะครับเราจะต้องขัดส่วนสีแดงลูกศรชี้ไปคือตรงนี้คือไม่สกปรกนะครับให้ขัดให้ใสนะครับ เหมือนลูกศรสีแดง ส่วนไอ้ลูกศรชี้เหลืองๆนะครับเป็นจาระบีนะครับไม่ต้องเอาออกนะครับตัวนี้ เอาไว้เหมือนเดิมนะครับ ขัดเฉพาะตรงคราบสนิมนะครับ เสร็จเราก็ประกอบ เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ในสภาพเดิมนะครับ ถ้าสวิตช์สึกมากๆนะครับแนะนำให้เปลี่ยนนะครับซื้อใหม่มาเปลี่ยนนะครับแล้วก็ประกอบไปที่เดิมนะครับ ครับหลังจากถอดสวิตช์ตัวนี้มาซ่อมนะครับก็ เสร็จสิ้นการซ่อมนะครับรถคันนี้ก็หมดปัญหานะครับเรื่องเกียร์กระตุกออกตัวช้านะครับ สวิตช์ตัวนี้ตัวเดียวทำหน้าที่หลายอย่างนะครับ ลองตรวจซ่อมดูตามนี้นะครับ อย่าเพิ่งเพ่งเล็งไปที่ การเปลี่ยนเกียร์ทั้งลูกนะครับ เป็นการประหยัดนะครับ ซ่อมเองได้ก็ลองซ่อมดูนะครับ เราซ่อมมาหลายคันแล้วครับรถรุ่นนี้อาการจะอยู่ตรงจุดนี้บ่อยที่สุดเลยครับ ส่วนรถยี่ห้ออื่นที่มีอายุย้อนหลังกลับไปประมาณ ยี่สิบ ปีนะครับที่เป็นรุ่นเกียร์ออโต้ก็จะมีสวิตช์ตัวนี้เช่นกันนะครับลองไปตรวจดูครับถ้ามีอาการแบบนี้นะครับ ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับพบกันใหม่ คลิปต่อไปอย่าลืมกดติดตามนะครับเรามี ความรู้ที่จะนำมาเผยแพร่นะครับแบ่งปันกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณครับ สวัสดีครับ